เฮ็ดจังนี้ก็มีติ
แวะมาบ้านลุงศักดิ์แต่มาพ้อยายครับ
พ้อยายมาหมุนอยู่บ้าน
เอาไปหยังล่ะวะ
อาจจะเอาไปปลูกมันหน่อใหญ่
ไปปลูก
พันธุ์ต้นนี้แหละเห็นบ่
ว่า
พันธุ์ต้นหน่อใหญ่ๆ นี่ อันปลูกก็ไผยากยาก ปลูกได้ก็บ่ติด บาดนี้เลยสิเอาตู้ศักดิ์เฮ็ดเกิดแล้วไปปลูกบาดนี้
<laughs>
อาจจะมันติด
ติดแล้วนะ มันเกิดแล้ว
จ้า เป็นจั่งซี้แล้ว ไปปลูกเบิ่ง
ตะกี้ไปซ้ำบ่บ่อนจังว่าติดยาย
ซ้ำก็บ่ติด
โอ้
ปลูกเฮ็ดแล้วก็บ่ติด
พี่น้องครับ หน่อใหญ่ตัวนี้แหม
เลยมาเอา ของตู้ศักดิ์ไปปลูกเกินนะ แต่มันติด
โอ้ พุ่น ต้นมัน
จ้า
มันเบอร์รี่ของลุงศักดิ์ครับ อีหยังล่ะนี่ ลูกอมฮ้อนบ่
จ้า
โอ้ย แก้วมน
อันสิขุดได้วัดตัวนี้ <laughs> แต่ว่าสิไปหน้านั่นละมัน
ว่าแม่นนั่น ว่าแม่นอันนั่นแม่ยาย ว่าแม่นอิหยังก่อ ว่าแม่นนั่น ไอ้เดี๋ยวไปวานปลามอนเนาะ
จ้ะ
งามหลายมันก็มอนนั่นล่ะพี่น้องครับ หันว่าไปแล้วก็เลย
มอนนั่นล่ะ มอนอันเบอร์รี่เพิ่นนั่นล่ะ
อันนี้คือต้นที่สอง
สิขุดเอาเบิดแล้วตู้ศักดิ์เลย ไปบอกเจ้าบ่อยู่
เออ ไปไสล่ะลุงศักดิ์
ไปใกล้ๆ ผีหลอกพุ่น
เออ
หัวหน้าพุ่น
โอ้
<laughs> เดียนเดียวกัน <laughs> มักคนตาย
เออ ไปใกล้ๆ ผีหลอกติ
ไปอยู่พุ่นละผู้เดียวงอกๆ อยู่
โอ้ย เราบ่ย้านดอก ลุงศักดิ์เรามีวิชา มีวิชาอาคมก็คือยายนาง
บัดนี้ว่าสิไปเก็บเห็ดอยู่
เห็ดไสยาย
หมองไปโคกคนละ เอาไว้เห็ดผึ้งนี่นะมันออกอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าวางสิ ไอ้คุณว่าพวกอสมเนาะ
เออ
จะอย่าไปเด้อว่าซั่น ตำรวจภาค 4 หยังเขามาหลายๆ มาตรวจ มื้อใดสามสี่มื้อหั่น
เขามาตรวจอิหยังล่ะ
ว่ามาตรวจหาจับพวกยาบ้ายาหยังนี่ล่ะ เลยว่าเอายายบ่ได้กินยาบ้าเขาสิจับอยู่บ่
เออ วัสวาเนี่ย
เออ จับก็ยอมให้จับซะเนาะ
เออ ลองเบิ่งล่ะ คนกินตั้งแต่ยาพาราเนาะยาย
สิจับผู้เฒ่าก็จับไปตัว
เออ <laughs> เขาตั๋วซื่อๆ ดอก
จ้า
เขาเจ้าตั๋วซื่อๆ เขาเจ้าสิไปเจ็บเอาติ
บ่แม่นว่าดอก บ่ย้านดอก ตำรวจมาแฮงดีแฮงสิมีหมู่
เออ เออ
ย้านนั่นคือย่านเขามาฆ่าเฮา มาปล้นเฮา แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เมื่อวานก็มาสองคนเด้อ ทำท่ามาเฮ็ดซอตอ
บ่
แต่ว่าหน้าตาดีดีเด้ ใครอยู่ลูกชายอยู่หั่นอยู่ มันไปตัดหญ้าอยู่นำกัน
โอ้ เขาไปหาอยู่ทุ่งนาบ่
อยู่ทุ่งนา ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดหม่องอาจารย์คมจอดนั่นล่ะ
มันเฮ็ดหยังมาที่นี่
ว่ามาต่อ ต่อหาต่อ
โอ้ มาหาต่อ
ต่อ แต่ว่าหน้าตาดี ว่าก็ไอ้น้องจังได๋ก็แม่นสายสืบเด้อว่าหน้าตาดีดี
เออ เออ ครับพี่น้อง
ยังอาจ ตำรวจนั่นล่ะ
อาจจะเป็นสายสืบก็ได้ แต่คำว่าไปหาต่อนำต่อก็คือเขาเจ้าก็มีคนนำอีหลีครับ ต่อ
แม่น
เขาเจ้าเห็นมัน บินคาบหยังก็คาบเนี้ยคาบหยังไปไหน เขาเจ้าก็นำไปเรื่อย นำไปจนฮอดฮังมันครับพี่น้อง นั่นคือการนำต่อ
ยายได้บอกว่าพูนยายเห็นอยู่ ทางเก็บเห็ดผลให้ดอกว่า
เขาสิทำทามาสืบมาหยังหั่นล่ะ โอ้ ครับพี่น้อง ไทยต้นมันมะลิ ป๊าด สูงไงล่ะบัดที่นี่
ก็บ่ไว้ใจละ จักเขามาหยังล่ะมื้อ
เออ
ค่ำแล้วลงไปฮับแต่อีโมงคนนี้
เออ ก็อย่าไปผู้เดียว
จ้า แต่อีโมงย่างมาหม่องข้าวโพดหั่นแล้ว
ป๊าด มางามมาสูงคักแท้ บัดที่มันสิบ่ได้ขึ้นเก็บเอาบ่ที่นี่ พี่น้องครับ ต้นมันมะลิครับ ขึ้นบักสูงไงเลยตอนนี้ครับ ท่วมหัว ท่วมเงียนมือพุ่นแล้วบัดที่นี่ ป๊าด บัดที่นี่ ย่านได้ใส่แนวขึ้นเอาอยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ยายนางเก็บบ่ถึงดอกบัดที่นี่ <laughs> เออ มาเบิ่งหน่อไม้ครับ ที่ว่าของลุงศักดิ์ที่ยายนางเพิ่นสิเอาแนวไปปลูกครับ มาเบิ่งหน่วยหน่อมันครับ มันก็หน่อบ่ใหญ่ดอกพี่น้องครับ หน่อหนึ่งก็ประมาณจัก 3-4 ตันนี่แหละครับ นี่ <laughs> 3-4 ตันนะครับ โอ้ บัดที่นี่ต้นนั้นมะม่วงหาวบักนาวโฮครับ มันแปรพันธุ์แล้วพี่น้องครับ แปรพันธุ์แล้ว นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แปรพันธุ์ไปได้หมดครับ เดี๋ยวนี้ต้นบักม่วงหาวบักนาวโฮ บ้านแม่ไหมก็กลายมาเป็นบักตำนินแล้วครับพี่น้อง ออกลูกเป็นบักตำนินครับ หรือว่าตำลึง <laughs> โอ้ สิไปเก็บเอาอยู่บักยอ สิไปดอง สิไปดองอยู่ยาย สิไปดองเอาอยู่ บ่แล้ว ทั้งดองทั้งกินนี่แล้ว สิเก็บเอาอยู่ ไอ้ บัดที่นี่ มื้อนั้นไปพ้อได้บ่ล่ะ คนได้บ่ล่ะยาย
ได้ พ้อสาวสวยบ่
พ้อสาวสวย
อัน ไปฮอดหันไปพ้อเมียนี่ของหวานขาย
อันแม่นนั่นไปพ้อสาวสวย อัน บัดนี้เลยถามยายว่า โอ้ เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยติ
ลูกเป็นหลานกันนี่ล่ะ
เออ เพิ่นอยู่วัดบ่ติ
อยู่วัด
โอ้ ชื่อว่าจังได๋ ชื่อว่าน้องหยังเกาะ
ชื่อว่าโต
น้องโต น้องโตครับ สาวโต ครับพี่น้องครับ มันอยู่วัด ว่าพ่อแม่กะเสียหมดแล้วพะนะ
ไปหามันอยู่ปะล่ะมื้อนี้
บ่ไปดอก บ่ได้ไปดอก
จ้า วันพระมา เจอเลยวันพระ
เออ
เพราะว่ามันกะอยู่กินอยู่วัด มันบ่มีหม่องไป
เออ
อาศัยกินอยู่วัด
หันวันพระเพิ่นสิไปอยู่วัดโลด เพราะว่ามีแนวกินหลาย
บ่ วันพระก็อยู่หั่น เพราะว่าบ่มีญาติพี่น้อง บ่มีผู้ใด
มีศักดิ์เป็นเหลนติ
จ้า ก็เลยกินอยู่หั่นล่ะ
แม่เพิ่นเป็นหยังกันกับยายก็
เป็นน้า
แม่เป็นน้าครับ แม่สาวโต ที่ว่า
ลูกพี่ลูกน้องกัน เป็นน้องของผู้น้องแม่เลยนะ
สาวตัวที่ไอ้โดนหมากัดนะครับ สาวสวยนางฟ้าถูกหมากัดวันนั้นครับ ที่ให้อาจารย์คมไปส่งถึงโรงพยาบาล หมาอยู่ไสไปกัดคักกัดแน่เนาะ แล้วไปใส่สุมสั่นเนาะ หมากัดเพิ่นในมื้อนั้นน่ะ หมากัดขาแล้วกัดฮอดหน้าพุ่นนี่
หมาอยู่ไสกัดมัน
ก็บ่รู้กันเลยถามว่าได้เงินเขาเสียเงินให้บ่ล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย อย่าถามสอแล้วเถอะ ฟ้าวพาไปแน่ เพิ่นว่า
นี่ โอ้ มันไปทะเลทลาหมาก็สิกัดมันตัว
มันก็เป็นตากัดอยู่แล้ว ใส่ชุดนั่นน่ะ
ใส่ชุดอีก
<laughs>
ไปทั่วทีป
ใส่ชุด
โทษเด้อ
ตัดออกยาย เดี๋ยวจะมีตัดให้
เอามันสิเกิดบ่ล่ะตัดออก
บ่ ตัดกิ่งออกไหม
นี่ ว่าจะ
ครับ
มันปงแล้ว
พี่น้องครับ เดี๋ยวสิตัดให้ยายกันครับ สิวางกล้องไว้
เอาได้สองนี่ละ
เอาสองต้น
ได้แต่สองต้น
เออ โอ้ย หาแต่แนวปลูกเนาะ เดี๋ยวต้องขอนั่นกัน ขอมีดนำแม่ไหมกัน เดี๋ยวตัดให้ยาย มันเอาไปบ่ได้ดอก ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ แต่ว่าลุงศักดิ์เพิ่นไปหม่องพุ่นละ เพิ่นว่าหม่องผีหลายๆ
ว่าสิไปฉีดปุ๋ยนั่นละ มันแดดเดียวมื้อนี้
ยาย
ไง
ฉีดตอนเช้ากับตอนเย็นเด้อ จ้า ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ยามมื้อแลงรอๆ พุ่นน่ะ บ่าย 4 บ่าย 5 โมงกว่าๆ พุ่นน่ะ
เอา ตูน้อยยายแว่นเราไปจากนี่เราไปฉีดเขียวแล้วเข้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวให้ แต่ว่าให้ฉีดยามมื้อเช้า เออ ฉีดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง อย่าไปฉีดยามแดดจัด มันสิลาบ่แสง เออ มันแดดจัด อย่าไปฉีดเอา
แล้วสิมาก้นต้นไผ่ไปปลูกบัดนี้
เออ เออ โอ้ย บ่ให้เสียเที่ยว มื้อ ยามมื้อแลงก็จั่งไปฉีด
จ้า
เออ บัดทีนี้คันยายบ่มีแนวฉีดกะ อันตอนนี้เพิ่นสิไปฉีดอันอิหยังก็ยายเพิ่นสิไปอัน ไอ้หด ไอ้ฉีดไอ้ต้นบักข้าวโพดก่อน เอาบัวก็ได้ เอาบัวใส่ บัวหดน้ำใส่ก็ได้
มื้อแลงพุ้นละ จั่งฉีด เออ แต่ว่ามื้ออื่นก็ได้ มื้อนี้
เออ
มื้ออื่นจั่งสิมาปั้นข้าวเด้ มื้ออื่น
เออ ก็แล้วแต่ดอกหว่า
เออ ล้างกระแตะ
เออ ก็แล้วแต่ดอกพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเก็บเอาบักยอคักๆ กันมื้อนี้
มื้ออื่นมาปั้นข้าวให้ยายไหม เอาเก็บเอา
สิเก็บเอาอยู่ดอกยาย สิเก็บเอาอยู่ดอก ไม่ยากดอก เดี๋ยวสิเก็บเอาอยู่
เอาไปตำก็ได้นี่
ทุกอย่างแล้ว ทั้งสิไปดองพุ่นแล้ว ทั้งดองทั้งตำ ตำใส่มดแดง ตำใส่บัก ไอ้อิหยังก็ บักใบบักขามเปียก โอ้ ใบบักขามอ่อน
ใส่ใบบักขามอ่อนก็ได้
ตำใส่บักนาวก็ได้ครับ บักขามเปียกก็ได้ ยาย แต่สรุปแล้วคือตำใส่ครกนั่นละ
แม่นอยู่
ไปเอามีดมา เดี๋ยวผมตัดอันกอไผ่ออกให้
เออ สรุปแล้วจ้ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เอามา มายายสิตัดให้มา ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถอนออก ฮ้อนออกให้ยายกันครับ โอ้ มันหน่วยใหญ่ครับ อ้วนนั่น อันนั้นหน่อใหญ่ครับ พุ้นเนาะ
บ่ เมื่อวานหลกได้ 8 ไร่ที่หลกหญ้า
เบิ่งมีดเขาวะ
เสื้อลูกสิไปหา
โอ้ มีดตาเขาอยู่ หนักบ่ยาย มันต้นนี้มีดเนี่ยนะ
มีดเตื้อสักหนักก็ยาย
ป้าดโธ่ เพิ่นสิ โอ้ ลูกสาวเพิ่นไปอยู่เถียงนาเพิ่น เพิ่นพุ่นติ มีคนไปส่งเขาแล้วบ่ล่ะ
กินแล้วค่อยไป
โอ้
ถามยายไหมไปจ้างกินแล้ว
เออ อยู่ไกลนะ โอ้ย เราบ่ได้ไปจักเทื่อยาย เดี๋ยว ถ่าย <laughs> วางแล้วพี่น้อง วางกล้องแล้ว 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 เดี๋ยวตัดให้ยายกันครับ
ตัดหม่องเดียวเด้อ มันสิบ่เกิน เอาเป็นพุ่มแบบปลูกต้น